เองเป็นคนพื้นเพคนจังหวัดไหนวะ
ตอนเกิดมาก็อยู่ยโสธรครับผม
อ๋อเป็นคนยโสธรเหรอ
ครับผม
ยโสธรนี่อยู่ในพื้นที่ของภาคอะไรนะ
ภาคใต้ครับ
ระบบไหลเวียนโลหิตเป็นไงวะ ไม่มั่วตัวไงฮะ แต่ยโสธรอุบลอุดรกาฬสินธุ์นี่แถวอีสาน
ครับผม
แถวเหนือจะมีจังหวัดอะไรบ้างแถวเหนือน่ะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่แล้วก็
เชียงราย
ลำพร
ลำพร
ลำปาง
ลำปาง
ปักใต้นี่ก็จะเป็นจังหวัดอะไรนะเลยเพชรบุรีไปก็จะเข้าจังหวัด
ปราจีน
ปราจีน จังหวัดปราจีนได้อีกหนึ่งชุดนะ ก็จะไปเรื่อยๆเนาะ